วลาดิสลาฟ บาโทเชฟสกี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศโปแลนด์ กล่าวกับเชสโปโปลิตาหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจและกฎหมายของโปแลนด์ว่า นายกรัฐมนตรี Benjamin Netanyahu ของอิสราเอลจำเป็นต้องถูกจับกุม หากเขาเข้าร่วมพิธีรำลึกเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สากลครบรอบ 80 ปี การปลดปล่อยค่ายเอาช์วิทซ์ที่โปแลนด์ในวันที่ 27 มกราคมนี้ เนื่องจากโปแลนด์ได้ร่วมลงนามในธรรมนูญกรุงโรม จึงมีพันธะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ICC ทั้งนี้ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ICC ได้ออกหมายจับเนทันยาฮูและโจอาฟ กัตแลนด์ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล ด้วยข้อหาอาชญากรรมสงคราม เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ในฉนวนกาซา โดย ICC กล่าวว่าเนทันยาฮูและกัตแลนด์ใช้การอดอาหารเป็นวิธีการทำสงคราม พวกเขาจงใจทำให้พลเรือนในฉนวนกาซาขาดอาหาร น้ำดื่ม และยารักษาโรค การกระทำดังกล่าวไม่มีความจำเป็นทางการทหารที่ชัดเจนเลย ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะที่แหล่งข่าวรายหนึ่งที่ไม่เปิดเผยตัวในโปแลนด์ เปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ดังกล่าวด้วยว่าการที่โปแลนด์บังคับใช้หมายจับดังกล่าวกับเนทันยาฮูนั้น ก็เป็นเพราะโปแลนด์ต้องการที่จะให้ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียถูกจับตามหมาย ICC เช่นกัน โดยปูตินมีหมายจับตั้งแต่ปี 2022 ในคดีลักพาตัวเด็กจากยูเครนในช่วงความขัดแย้ง อย่างไรก็ดีหนังสือพิมพ์ดังกล่าวก็ได้รายงานเช่นกันว่าเนทันยาฮูและประธานาธิบดีไอแซคเฮอร์ซอกของอิสราเอลไม่มีกำหนดเข้าร่วมพิธีดังกล่าว คาดว่าจะมีแค่ยูอัฟคิชรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการของอิสราเอลเข้าร่วมเพียงคนเดียวเท่านั้น ทั้งนี้โดยปกติแล้ววันครบรอบจะเป็นงานสำคัญระดับรัฐนับตั้งแต่ถูก ICC ออกหมายจับเนทันยาฮูก็ไม่ได้เดินทางออกยุโรปอีกเลย สำหรับโปแลนด์นั้นเป็นหนึ่งใน 27 ประเทศ สมาชิกสหภาพยุโรปที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของ ICC ซึ่งก็มีหลายประเทศในยุโรปที่ยืนยันว่าจะจับกุมเนทันยาฮูโดยไม่คำนึงถึงเอกสิทธิ์คุ้มครองทางการทูต ในขณะที่ฝรั่งเศสก็ได้ประกาศออกมาว่าเนทันยาฮูได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองทางการทูตจากการจับกุมของ ICC อิตาลีก็ไม่จับเช่นกัน เพราะเนทันยาฮูยังเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนเยอรมนีก็เน้นย้ำถึงหน้าที่ในการปกป้องสิทธิ์ของรัฐยิวในการดำรงอยู่และปกป้องตัวเองเช่นกัน ขณะเดียวกันกองกำลังอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซาตั้งแต่คืนวันเสาร์จนถึงวันอาทิตย์ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 22 รายรวมเด็ก 5 ราย ตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขฉนวนกาซาหนึ่งในการโจมตีล่าสุดเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกาซาซิตี้ซึ่งเป็นค่ายที่พักผู้ลี้ภัยทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 ราย รวมถึงเด็ก 3 รายโดยกองทัพอิสราเอลอ้างว่าได้โจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ส่วนการโจมตีบ้านหลังหนึ่งในเมืองเดียอัลบาลาทางตอนกลางเมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมา อิสราเอลอ้างว่าเพื่อโจมตีกลุ่มนักรบจิฮัดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 ราย รวมถึงสตรี 3 ราย และเด็กอีก 2 ราย ส่วนเมื่อวันอาทิตย์มีผู้เสียชีวิต 6 ราย โดยพยานเล่าว่าการโจมตีเกิดขึ้นในขณะที่มีเด็กๆนอนหลับอยู่ด้วยกัน 5 คน ซึ่งพวกเขากำลังค้นหาเด็กเหล่านี้ภายใต้ซากปรักหักพัง ขณะที่ชุมชนคริสเตียนเล็กๆในฉนวนกาซาได้จัดพิธีมิสซาก่อนวันคริสต์มาส โดยทางการอิสราเอลอนุญาตให้บาทหลวงจากนครวาติกันจัดพิธีดังกล่าวซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ขณะที่ได้ยินเสียงโดรนของอิสราเอลดังอยู่ตลอดเวลาจากภายนอก การเยือนของบาทหลวงครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสตรัสวิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการทหารของอิสราเอลในกาซาอีกครั้งเมื่อวันเสาร์ว่าทูตของพระองค์ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เนื่องจากอิสราเอลทิ้งระเบิด เมื่อวานนี้เด็กๆก็ถูกทิ้งระเบิด นี่เป็นความโหดร้ายไม่ใช่สงคราม พร้อมกับเรียกร้องให้มีการหยุดยิง ด้านอิสราเอลก็ได้ตอบโต้คำตรัสของโป๊ปอย่างรุนแรง กระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลกล่าวถึงการแทรกแซงของโป๊ปว่าน่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากไม่เกี่ยวข้องกับบริบทที่แท้จริง และข้อเท็จจริงของการต่อสู้ของอิสราเอลกับกลุ่มก่อการร้ายจิฮัดซึ่งเป็นสงครามหลายแนวรบที่ถูกบังคับให้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม และว่าพอกันทีกับการกระทำสองมาตรฐาน ความโหดร้ายคือการที่ผู้ก่อการร้ายซ่อนตัวอยู่หลังเด็ก ขณะพยายามฆ่าเด็กอิสราเอล ความโหดร้ายคือการที่ผู้ก่อการร้ายจับตัวประกัน100 คนเป็นเวลา 442 วัน รวมทั้งทารกและเด็กและทำร้ายพวกเขาด้วย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ